มีกระแสมีดราม่าพอสมควรเรื่องของการวิพากษ์วิจารณ์ บทบาทของคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารเนี่ยนะครับที่เสนอตัวเป็นหัวหน้าครอบครัว เพื่อไทยนะครับแล้วก็เดินสายเปิดตัวแสดงวิสัยทัศน์ ในรายการต่างๆในเวทีสาธารณะ หลายครั้งหลายคราเนี่ยนะครับ การขายวาทกรรมเรื่องจะพาพ่อกลับบ้านเนี่ยผมอาจจะ คิดว่าอาจจะต้องคิดให้ดีนะครับเพราะว่า มันกลายเป็นทำให้ กรอบของการเมืองเนี่ยมันลดรูปลงเป็นเรื่องการเลือกตั้ง ที่จะไปแก้ปัญหาคุณทักษิณไม่ทักษิณเท่านั้นอันนี้ต้องระวัง นะครับต้องเตือนกลับไปยังทีม ยุทธศาสตร์ของคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยนะครับทีมที่ปรึกษาเนี่ยว่าถ้าจะฟังกันถ้าจะวิจารณ์ซึ่งอาจจะมองผมในฐานะที่เป็น เอาไม่เอาเพื่อไทยอะไรก็ตามเนี่ยแต่ผมคิดว่าผมบริสุทธิ์ใจที่จะวิจารณ์ว่าการชูประเด็นแบบนี้นี่ทำให้คุณค่า ทางการเมืองของคุณอุ๊งอิ๊งที่จะเป็นนักการเมือง เป็นสตรีทางการเมืองที่จะเป็นทางออกในอนาคตเนี่ยมันจมดิ่งจมปลักอยู่กับความขัดแย้งมากไป คือผมอาจจะวิเคราะห์ผิดเดิมทีเขาเปิดตัวคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยย้อนไปเมื่อสักต้นปีที่แล้วเนี่ยนะครับที่เปิดตัวชัดเจนนะครับ ว่าจะลงสนามเลือกตั้งครั้งนี้แล้วก็มีโอกาสเป็นแคนดิเดตนายกด้วยเนี่ย ภาพหนึ่งที่ผมคาดหวังว่าคุณอุ๊งอิ๊งจะเป็น โซ่ข้ากลางที่พยายามจะเชื่อมประสาน คนรุ่นใหม่หรือช่องว่างระหว่างวัย ให้มันลดความขัดแย้งลดช่องว่างลง นะครับแล้วก็เปิดพื้นที่ให้คนรุ่นใหม่เข้าสู่การเมืองนะครับไม่ว่าจะเป็นการนำความคิดใหม่ๆทางเศรษฐกิจ สังคมที่มัน เราเห็นบทบาทของคนรุ่นใหม่ที่เก่งขึ้น และก็สำเร็จเร็วขึ้นมากขึ้นเนี่ยนะครับทั้งในทางธุรกิจด้วยเนี่ยนะครับน่าจะนำพวกนี้ เข้ามาอยู่ในเวทีการเมืองมากขึ้นหรือสตาร์ทอัพรุ่นใหม่ๆอะไรพวกนี้ผมคิดอย่างนั้น แต่หลังๆกลายเป็นถือธงพาพ่อกลับบ้านเนี่ยซึ่งผมไม่รู้ว่านี่เป็น คำปรึกษาจากใครถ้าเป็นใบสั่งจากคุณทักษิณต้องบอกว่า คิดผิดนะครับแล้วผลย้อนกลับมามันอาจจะอันตรายกว่าที่คิดนะครับ แต่เพราะผมเชื่อว่าศักยภาพคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยเขามีความรู้ความสามารถนะครับแล้วก็ความได้เปรียบเขาเนี่ย น้องเดินตามคุณพ่อนะครับศึกษาคนทำงานการเมืองมานะครับ เกือบจะทั้งชีวิตเนี่ยย่อมมีโอกาสมีประสบการณ์โดยตรงอยู่ใจกลางอำนาจด้วยย่อมเห็นอะไรมากมายได้เปรียบคนอื่นด้วยซ้ำไปแต่น่าเสียดาย ที่ใช้ประสบการณ์ตรงนั้นเนี่ยเป็นจุดขายของน้องมากไป กลายเป็นถือธงนำ เป็นรัฐบาลเพื่อพาพ่อกลับบ้านอันนี้อันตรายมากนะครับซึ่งผมไม่รู้ว่าใครออกแบบ แต่ผมคิดว่ามันไปกดทับไปบดบังความสามารถที่ ที่คุณอุ๊งอิ๊งจะได้แสดงออก จะได้โชว์ความรู้ความสามารถอีกด้านที่สังคมเฝ้าปรารถนาว่าวันหนึ่งเขาอาจจะเป็นนายกก็ได้เนี่ยนะครับประชาชนจะได้เห็น นะครับพอดึงไว้อยู่ในวังวนของทักษิณไม่ทักษิณของเรื่องคุณพ่อเนี่ย มันไปลดทอนความรู้ความสามารถส่วนอื่นของคุณอุ๊งอิ๊งไปด้วยในตัวมันอยู่ในวิสัยที่ปรับแก้ได้นะครับเพราะการเลือกตั้งมันยังไม่เกิดยังอีกหลายเดือนเนี่ยนะครับก็ขึ้นอยู่การประเมิน นะครับแต่ถ้ามองการเมืองเป็นการเดิมพัน มันก็ลามไปถึงขั้นเรื่องของ ความอันตรายที่มันอาจจะกลับมาถึงเราได้นะครับซึ่งส่วนตัวผมเองนี่ผมไม่อยากให้การเมืองเป็นเรื่องเดิมพัน ชาติบ้านเมืองขนาดนั้นนะครับแพ้ชนะมันต้องอยู่ร่วมกันให้ได้มันไม่ได้หมายความว่าผู้ชนะกินรวบแบบที่ผ่านมา ถ้าเราไปใช้คำว่าเดิมพันในการเมืองนี่ผู้ชนะกินรวบผู้แพ้เนี่ย ไม่มีแผ่นดินอยู่อันนั้นเราก็ไม่เห็นด้วยนะครับดังนั้นคนที่เสนอตัวเป็น leader เป็นผู้นำทางการเมืองเนี่ยนะครับมันต้องคิดเรื่อง เอาการเมืองออกจากความขัดแย้งนะครับพยายามพูดหรือพยายามสื่อสารที่ไม่ เป็นเชื้อไฟเชื้อเพลิงให้กับความขัดแย้งหรือไปสุมฟืนสุมไฟ ให้กับอุณหภูมิทางการเมืองที่มันร้อนอยู่แล้วเนี่ยอันนี้ต้องระวัง นะครับเพราะไม่เช่นนั้นมันต้องยอมรับนะครับการเมืองมันมีทั้งคนรักคน เกลียดเราเนี่ยนะครับคนชอบก็มีจริงนะครับแต่คนเกลียดก็มีจริงนะครับฉะนั้นวาทกรรมการเมืองก็ต้องพยายาม นะครับแสดงความบริสุทธิ์ใจที่เราจะพาการเมืองออกจากความขัดแย้ง ให้ได้อันนี้เป็นหน้าที่ของนักการเมืองทุกคนแม้แต่คุณอุ๊งอิ๊งก็ตามที่อาจจะมีโอกาสอาจจะเป็นนายกรัฐมนตรีในวันหนึ่ง ในอนาคตก็ได้นะครับดังนั้นก็หวังว่าบทเรียนในยุคสมัยคุณพ่อ นะครับคุณอาคุณน้าจะเป็นบทเรียนให้เขาได้กลับทบทวนในเรื่องของ วิสัยทัศน์และจุดยืนทางการเมืองจากนี้ไปด้วยเหมือนกันนะครับ